สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องอาย่าจะพามาเที่ยวชมบรรยากาศงานบุญกันนะคะ ซึ่งงานบุญวันนี้ค่ะก็คืองานแสดงมุทิตาจิตทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคลครบรอบ 73 ปี พระครูสุวิมลภาวนาคุณ หรือหลวงปู่จื่อ พันธมุตโต ณ วัดเขาตะเงาะอุดมพร บ้านหัวหนอง ตำบลหนองบัวระเหว อำเภอหนองบัวระเหว จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะน้องอาย่าก็ได้มาร่วมออกโรงทานกับแม่จ๋าแล้วก็ป้าจุ๋มและป้าแดงด้วยนะคะโรงทานของน้องอาย่าค่ะก็คือโรงทานน้ำเปล่าและน้ำหวานด้วย ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยนะคะ